คะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับปุ้ยมิตซูตามใจนะคะวันนี้ก็อยู่ที่โชว์รูมมิตซูพระนครสายไหมนะคะกำลังไปส่งมอบรถคันนี้เลยสำหรับคันนี้ก็พิเศษอีกหนึ่งคันนะคะแต่งเป็นตู้ทึบเพื่อไปต่อยอดธุรกิจนะคะเดี๋ยวเรามาพาชมกันว่าโปรโมชั่นคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่แล้วได้อะไรไปบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะคันนี้เอาไปทำงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นชุดกันชนหน้าเดิมตัวนี้ไม่ต้องใส่กันชนหน้าเหล็กก็หล่ออยู่แล้วนะคะก็เหมาะสำหรับการไปทำธุรกิจนะคะไม่เพิ่มน้ำหนักตัวรถก็จะได้การประหยัดน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะคะอ่ะด้านข้างนะคะปุ้ยก็ใส่เป็นล้อแม็กมาให้นะคะแม็กแล้วก็เปลี่ยนยางเป็นขอบ สิบหก นะคะเป็นยาง เอ ที ของดีเซนตินะคะตัวยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านข้างใส่บันไดข้างมาให้นะคะบันไดข้างเบ้ามือกันศาสตร์โลโก้ติดตั้งมาให้พร้อมนะคะมาด้านหลังนะคะที่เห็นเป็นตู้ทึบแบบนี้นะคะปุ้ยทำตามออเดอร์ลูกค้านะคะลูกค้าสามารถสั่งได้เลยว่าอยากได้สเปคตู้แบบไหนนะคะสำหรับคันนี้ก็ใส่เป็นตู้ทึบนะคะความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะรวมตัวรถแล้วก็ทั้งหลังคานี้สูงประมาณ สองจุดสี่ เมตรนะคะพี่ๆก็สามารถใช้งานในกรุงเทพหรือว่า ในที่ อุโมงค์ลอดใต้สะพานสะพานกลับรถอย่างเงี้ยสบายมากเลยนะคะด้านหลังเราก็ใส่เป็นกันชนท้ายนะคะตัวนี้ มีตู้ทึบเรามีหลายสเปคนะคะนี่มีไฟถอยให้ด้วยนะคะ โอ้ย แล้วก็ ตัวล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสเปคหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะ คันนี้ก็ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะรับรถพร้อมชุดแต่งแบบนี้ไปเลยแล้วก็ส่งมอบให้ฟรีด้วยนะคะวันนี้ปุ้ยก็ฝากโปรโมชั่นด้วยนะคะพี่ๆที่อยากได้รถไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นรถออฟโรดลุยสวนหรือว่าทำธุรกิจแบบขนของอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ติดต่อปุ้ยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง นะคะปุ้ยมิตซูตามใจนะคะอยู่ที่โชว์รูมพระนครสายไหมและมีบริการส่งมอบรถทั่วประเทศนะคะเดี๋ยววันนี้ไปติดตามชมกันนะคะว่าเราไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดอะไรค่ะฝากคลิปนี้ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ